ตะวันอาบดาวตอนที่ห้ารถรุ่นพี่คนสนิทของเมฆถึงด่านตรวจก่อน ธาดาสั่งให้ค้นอย่างละเอียด และรถรุ่นพี่ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ศิวกรกับเมฆใจไม่ดี พลันก็ได้แต่ถอนใจโล่งอกเมื่อตำรวจปล่อยรถรุ่นพี่ผ่านด่าน โชคดีที่รุ่นพี่คนสนิทของเมฆแกล้งหลอกนายตำรวจที่ค้นรถว่าขนศพที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุนายตำรวจเลยไม่ได้ใส่ใจมากเพราะเป็นธรรมดาที่ศพจะมีสภาพเละเทะและระบุตัวตนไม่ได้ ธาดาก็วุ่นวายตรวจสอบรถคันอื่นเลยไม่ทันสังเกตว่ามีรถศิวกรกับเมฆผ่านมาที่ด่าน และแม้ว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นด้วยดี แต่รุ่นพี่ของเมฆก็ประสาทเสีย ร่ำๆจะไม่ให้เก็บศพที่มูลนิธิ เมฆต้องให้เงินเพิ่มอีกฝ่ายเลยยอมให้เก็บต่อ ศิวกรเหนื่อยใจมาก เพราะหลายเรื่องประดังประเด โดยเฉพาะเรื่องศพของศิวัตรน้องชายฝาแฝดที่เขายังไม่อยากให้เผาเพราะต้องการจับคนร้ายให้ได้ก่อน เมฆเข้าใจความคิดของเพื่อนรักแต่ก็อดห่วงไม่ได้ กร ฉันว่าแกทำพิธีให้ไอ้วัดเถอะ ศิวกรเลิกคิ้ว สีหน้าเคร่งเครียด จนเมฆต้องรีบออกตัว ฉันไม่ได้กลัว แต่พอเจอเรื่องเมื่อคืน มันทำให้ฉันคิดได้ว่าถ้าเกิดเราโดนจับได้ สิ่งที่ทำทั้งหมดมันจะเปล่าประโยชน์นะไอ้กร อีกอย่างไอ้วัดมันจะไม่ได้ไปเกิดนะ ถ้าแกทำแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่เจอคนที่ฆ่าไอ้วัด ไอ้วัดมันก็ไม่ไปเกิดเหมือนกัน ช่อแพรออกจากโรงพยาบาลวันเดียวกัน และตัดสินใจเรียกศิวกรมาพบที่คอนโด ศิวกรไม่อยากไป แต่ก็คิดว่าอาจได้ข้อมูลบางอย่างเรื่องน้องชายฝาแฝด เลยยอมไปพบ ทำไมคุณช่อไม่ยอมกลับบ้านครับ ฉันอยากอยู่ที่นี่ให้สบายใจก่อน แต่ผมว่าคุณช่อควรกลับบ้านนะครับ ไม่อย่างนั้นคนอาจจะเข้าใจว่าคุณช่อ พูดไม่ทันจบช่อแพรก็โพล่งแทรก ทำไม เธอกลัวคนอื่นจะคิดว่าเราอยู่ด้วยกันงั้นเหรอ เราอาจห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ แต่เราห้ามการกระทำของตนเองได้ เธอนี่นับวันจะทำให้ฉันแปลกใจขึ้นเรื่อยๆนะ แววตาเหมือนจะจับผิดทำให้ศิวกรเสียวสันหลัง รีบขอตัวแต่ต้องชะงักเมื่อจู่ๆช่อแพรก็ส่งเสียงร้องมาจากในห้องนอน นักข่าวหนุ่มรีบไปดูด้วยความเป็นห่วง เพียงเพื่อจะพบว่าเธอไม่ได้ล้มแต่จงใจยั่วยวนเขา ช่อแพรคิดถึงสัมผัสของศิวัตรจงใจถอดเสื้อผ้าและขอให้เขาเช็ดตัวให้ ศิวกรในคราบศิวัตรทำท่าลังเล เธอเลยต้องกระตุ้น ถือซะว่าตอบแทนที่ฉันรับกระสุนแทนเธอก็แล้วกัน ศิวกรตัดสินใจเดินหน้าเล่นกับไฟสวาทของช่อแพร เพราะอยากรู้เรื่องศิวัตรน้องชายฝาแฝดมากกว่านี้ แค่ชั่วอึดใจก็เปลี่ยนใจเมื่อเห็นภาพหลอนของศิวัตรในกระจกกำลังร้องไห้ ช่อแพรล้างเขาไม่ทันได้แต่มองตามงงๆ เมื่อจู่ๆศิวัตรก็พลุนพลันขอตัวกลับบ้าน ศิวกรที่เผลอตัวเผลอใจเกือบตกหลุมพรางของช่อแพรต้องรีบกลับบ้านมาตั้งสติอย่างจริงจังสีดารออยู่แล้วเมื่อศิวกรมาถึง คาดคั้นอย่างใจเย็นถึงสาเหตุที่ลูกชายคนโตกลับบ้านดึกๆดื่นๆ งานเยอะนะครับแม่ งานเยอะหรือว่ากลัวแม่ถามว่าก่อนไปทำอะไรมา แผลที่หน้าน่ะ เกี่ยวกับเรื่องตาวัดหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับแม่ ผมว่าจะบอกแม่มาหลายทีแล้ว พอดีวันก่อนผมเดินไม่ระวังก็เลยมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ แล้วทำไมแม่ถึงคิดว่ามันเกี่ยวกับเจ้าวัดล่ะครับ แม่ฝันถึงวัดนะลูก ในฝันแม่เห็นวัดเขานั่งอยู่คนเดียว แม่ไปถามอะไรก็ไม่บอก เอาแต่นั่งร้องไห้ ก่อนแม่อยากให้ลูกหยุดเรื่องตะวัดได้ไหม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ แม่ไม่อยากให้ลูกสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอีกแล้ว ศิวกรชะงัก สีหน้าดุดัน สีดาจับมือลูกชายคนโต ขอร้องเสียงอ่อน นกร พอได้แล้ว แม่ไม่อยากให้เวรกรรมติดตัวลูกหรือตะวัดไป คำอ้อนวอนของแม่ทำให้ศิวกรคิดหนัก ที่สุดก็ตัดสินใจ เช้าวันต่อมารีบไปพบช่อแพรที่คอนโด โชคดีที่ผู้บริหารสาวยังไม่เข้าออฟฟิศเลยไม่คลาดกัน ช่อแพรแปลกใจไม่น้อยที่เห็นศิวัตรหน้าห้อง อดใจเต้นไม่ได้ที่เจอเขาอีก เข้ามาก่อนสิ ไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะผมมีเรื่องอยากบอกคุณช่อแค่สั้นๆ แค่อยากบอกคุณว่าผมอยากให้เราเลิกยุ่งเกี่ยวกัน อะไรนะ หมายความว่าไง ผมไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราทำร้ายคนอื่น ศิวกรในคราบศิวัตรบอกอย่างตรงไปตรงมา พร้อมยื่นคีย์การ์ดสำหรับเข้าห้องคืนให้ ช่อแพรตะลึงมาก ก่อนตั้งสติได้ต่อกลับ ดีนะ สมองเสื่อม แต่ต่อมศีลธรรมกลับมาทำงาน ฉันไม่รู้นะว่าคนอื่นที่เธอพูดหมายถึงใคร แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร เราสองคนก็มาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปจุดเริ่มต้นแล้ว ผมรู้ และผมก็ยอมรับกับสิ่งที่ผมเป็นในอดีต แต่ผมเชื่อเสมอว่าอดีตไม่ใช่ตัวตัดสินอนาคตของเรา ผมคงไม่ได้ใช้มันอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตนะครับ ช่อแพรรับคีย์การ์ดด้วยมือที่สั่นเทา เอ่ยถามเสียงเศร้า วัด เธอตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ที่จะทำแบบนี้ ศิวกรพยักหน้าแล้วหมุนตัวจากไปทันที ทิ้งช่อแพรให้ยืนอึ้ง ทั้งรักทั้งแค้น เขาจนตัดสินใจทำบางอย่าง ศิวกรโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ที่บอกเลิกช่อแพร แต่ไม่นานก็ต้องปวดหัว เมื่อดาวประดับมาดักรอเขาหน้าคอนโด ฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย ไม่คิดว่าคุณจะอยากคุยกับผม ฉันไม่ได้อยาก แต่พอดีมีนายคนเดียวที่จะให้คำตอบฉันได้ แล้วคำถามคุณคืออะไร นาช่อให้นายเท่าไหร่ คำถามของเธอทำให้ศิวกรชะงัก ดาวประดับต้องถามย้ำ ฉันอยากรู้ว่าค่าบริการที่นายทำให้นาช่อมีความสุขน่ะ เท่าไหร่ ทำไมคุณจะให้มากกว่าเหรอ น้ำเสียงยียวนของเขาทำให้เธอหัวเสียโพร่งตอบ ใช่ นายต้องการเท่าไหร่ ถ้าฉันอยากให้นายเลิกยุ่งกับนาช่อ ศิวกรคร้านจะอธิบาย ขอตัวดื้อๆ ดาวประดับตามไปรั้ง นายจะไปไหน ผมว่าคุณเสียเวลาเปล่าๆ ดาวประดับคิดว่าเขาเล่นตัวจึงเสนอเงินเพิ่ม สิบล้าน ถ้านายเลิกยุ่งกับนาช่อ ฉันจะให้นายสิบล้าน ที่ผมบอกว่าคุณเสียเวลาเปล่าๆเพราะผมเพิ่งไปบอกเลิกกับคุณช่อแพรมา ความจริงจากปากเขาทำให้ดาวประดับอึ้งพึมพำถามทำไมศิวกรถอนใจยาวเอ่ยทิ้งท้ายเสียงเรียบ เอาเป็นว่าต่อไปนี้คุณจะได้ไม่ต้องมาโทษว่าทุกอย่างเป็นความผิดของผมดาวประดับไม่ได้เอะใจถึงสาเหตุที่ศิวัตรเลิกกับช่อแพรรีบกลับไปบ้านบอกข่าวดีกับปรานนท์ พ่อหนูมีข่าวดีจะบอกพ่อค่ะทุกอย่างจบแล้วแต่ที่ดาวประดับคาดไม่ถึงคือช่อแพรเดินเกมเร็วกว่ากลับบ้านมาปั่นหัวปรานนท์เพราะโกรธและหึงศิวัตรที่บอกเลิกเธออย่างเลือดเย็นแถมเขายังมีหน้าคุยกับดาวประดับหลังจากนั้นแบบสองต่อสองปรานนท์ไม่พอใจมากเมื่อรู้จากช่อแพรว่าดาวประดับบุกถึงโรงพยาบาลแถมพูดจาไม่ดีเหมือนไม่อยากให้ช่อแพรหายและออกจากโรงพยาบาลเร็วๆเมื่อดาวประดับกลับมาก็ไม่รอช้าจะตำหนิ ลูกเป็นคนบอกให้น้าช่อไม่ต้องกลับมาที่บ้านหรือเปล่า ใครบอกพ่อ ช่อแพรรอจังหวะอยู่แล้วปรากฏตัวพร้อมสำทับคำพูดค่อนแคะ ทำไมทำแล้วไม่กล้ารับเหรอดาวประดับอึ้งมากที่เห็นน้าสาวตั้งท่าจะอธิบายแต่ปรานนท์ก็ถามตัดหน้า ลูกบอกน้าช่อว่าไม่ต้องรีบหายลูกไม่อยากให้น้าช่อกลับมาที่บ้านใช่ไหม เออดาวก็แค่ไม่อยากให้น้าช่อทำให้พ่อไม่สบายใจ ช่อแพรเสียยิ้มเหมือนได้ยินคำตอบหลานสาวแกล้งหันไปถามสามี นี่คุณไม่สบายใจที่อยู่กับฉันเหรอคะปรานนท์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยแต่ลูกรักของคุณคิดแบบนั้น ลูกอาจจะเป็นห่วงผมจนคิดมากไปค่ะฉันก็เลยเป็นนางมารที่คอยทำร้ายคุณให้เจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาดาวประดับทนฟังช่อแพรใส่ไฟไม่ไหวโพร่งลั่นก็น้าช่อไม่เคยทำหน้าที่ภรรยาที่ดีไม่เคยดูแลพ่อมีแต่เรื่องที่ทำให้พ่อไม่สบายใจคำพูดที่ทำให้พ่อเสียใจปรานนท์ชะงักสีหน้าเป็นทุกข์จนดาวประดับรู้สึกผิด พ่อแต่ดาวทำเพื่อพ่อนะคะช่อแพรยิ้มเยาะอดไม่ได้จะแดกดันหลานสาวคนเดียวฉันว่าเธอเลิกเอาคนอื่นมาอ้างได้แล้วเธอไม่ได้ทำเพื่อใครนอกจากเพื่อตนเอง ปรานนท์ไม่อยากให้ดาวประดับมีอคติกับช่อแพรสั่งเสียงห้วนขอโทษนะช่อซะ ช่อแพรยิ้มสะใจดาวประดับคับแค้นใจมากตัดสินใจออกจากบ้านเขมวัฒน์ทันที ดาวประดับเสียใจมากที่โดนพ่อบังคับให้ขอโทษน้าสาวขับรถเหม่อลอยออกจากบ้านกระทั่งเกือบชนสีดาโชคดีสีดาไม่เป็นอะไรแค่ตกใจจนหมดสติดาวประดับอาสาพาส่งโรงพยาบาลแต่สีดาปฏิเสธไม่ถือสาแถมรู้สึกถูกชะตากับหญิงสาวเจ้าของรถถึงขนาดชวนไปหลบฝนที่บ้าน ศิวกรไม่รู้ว่าดาวประดับอยู่ที่บ้านมัวโทรคุยกับเมฆเรื่องช่อแพร ฮะ นี่แกบอกเลิกคุณช่อแล้วเหรอ ก็ในเมื่อคุณช่อไม่ได้เป็นฆาตกร เราก็ไม่จำเป็นต้องหาความจริงกับเธออีก เฮ้ย แกไม่ตัดสินเร็วไปหน่อยเหรอวะไอ้กร เป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว แม่จะได้ไม่ต้องรู้เรื่องนี้ด้วย เมฆพยักหน้าปรงๆ เข้าใจสถานการณ์เพื่อนรักดี กระนั้นก็ไม่วายสงสัย แล้วอย่างนี้เราจะหาฆาตกรที่ฆ่าไอ้วัดได้ยังไงวะเนี่ย แกลืมไปแล้วหรือไง เรามีสิ่งที่พวกมันต้องการ ในเมื่อมันอยากได้ เราก็จะให้มัน แกมีวิธีที่จะหาตัวฆาตกรตัวจริงใช่ไหม ศิวกรคุยเรื่องแผนล่อคนร้ายกับเมฆ อีกสักพักจึงวางสาย เขารีบกลับบ้านเพราะห่วงแม่ แต่กลับได้ตะลึงแทนเมื่อพบว่าดาวประดับอยู่ในห้องนอนของเขา ดาวประดับเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าตามที่สีดาแนะนำ เสื้อผ้าของเธอทั้งหมดเปียกฝน สีดาเลยอาสาเอาไปซักและอบให้ระหว่างรอให้ฝนหยุด ศิวกรเข้าใจว่าเธอคือคนร้ายบุกรุกบ้าน จึงเกือบทำร้าย โชคดีสีดาโผล่มาห้ามทัน ต้องขอโทษแทนตะวัดด้วยนะหนูดาว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครจะไปคิดว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้ ศิวกรในคราบศิวัตรอดไม่ได้จะท้วง แม่ไปขอโทษเขาทำไม เขาต่างหากต้องขอโทษที่เกือบขับรถชนแม่ ตะวัดก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่ล้มเอง หนูดาวต่างหากที่ช่วยแม่ ดาวประดับไม่อยากให้สองแม่ลูกเถียงกัน เลยโพร่งแทรก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถึงจะแก้ตัวไป เขาก็ไม่เคยมองหนูดีอยู่แล้ว พูดพลางปลายตาไปทางศิวัตร ศิวกรจะท้วงแต่ดันคิดได้ก่อนว่ายังไม่ได้เก็บรูปถ่ายของตนกับศิวัตรตัวจริง รีบหาทางเบี่ยงเบนความสนใจดาวประดับ เพื่อแอบเก็บพร้อมกับเตรียมแม่ไม่ให้หลุดความลับสุดยอดนี้ สีดารับปากแต่ไม่วายหาเรื่องให้ศิวกรใจไม่ดีด้วยการชวนดาวประดับค้างคืนด้วยคืนนี้ แถมเขาต้องระเห็จมานอนโซฟาห้องรับแขกแทน เพราะต้องเสียสละเตียงให้ดาวประดับ ดาวประดับตอบตกลงค้างบ้านศิวัตรเพราะไม่มีที่ไป กระนั้นก็อดระแวงเขาไม่ได้ เดินสำรวจรอบห้องจนแน่ใจว่าไม่มีอะไรน่าสงสัย จึงเตรียมตัวเข้านอน ศิวกรในคราบศิวัตรพอเดาความรู้สึกเธอได้ ไปเคาะห้องและเสนอ เดี๋ยวผมเอาหมอนกับผ้าห่มที่ยังไม่ได้ใช้มาเปลี่ยนให้ ไม่เป็นไร ฉันนอนได้ ดาวประดับพูดพลางคว้าหมอนกับผ้าห่มให้เขาใช้นอนที่โซฟา ศิวกรรับมาแล้วจะออกไป พลันก็ตัดสินใจพูด ผมไม่อยากให้แม่ผมรู้เรื่องคุณช่อ แล้วก็เรื่องที่ผมถูกพักงานอยู่ ถ้าจะบอก ฉันคงบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ดาวประดับตอบด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรกว่าเดิมมาก ศิวกรชะงักไม่อยากเชื่อหูว่าเธอจะยอมญาติดีกับเขา หัวใจรู้สึกดีแปลกๆ เช่นเดียวกับดาวประดับที่ก็แอบประทับใจความเป็นสุภาพบุรุษของเขา ศิวกรคงได้เข้านอนตามปกติแล้วหากพวกชายชุดดำจะไม่โทรมาทวงของนักข่าวหนุ่มตัดสินใจไปพบพร้อมแฟลชไดรฟ์เก็บคลิปลับของศิวัตรโดยโทรบอกเมฆให้ตามไปด้วยเผื่อมีเหตุฉุกเฉินหลังจากนั้นไม่นานศิวกรในคราบศิวัตรก็มาปรากฏตัวในตึกร้างเพื่อมอบแฟลชไดรฟ์กลุ่มชายชุดดำรออยู่แล้วด้วยท่าทางไม่น่าไว้ใจจนนักข่าวหนุ่มต้องยื่นเงื่อนไข พวกแกสัญญาได้ไหมว่าถ้าฉันให้ของไปแล้วพวกแกจะไม่มายุ่งกับฉันอีก แกไม่มีสิทธิ์ต่อรองเอามาทันใดนั้นในกลุ่มชายชุดดำก็เล็งปืนมาที่เขาศิวกรตัดสินใจขู่แกคิดว่าฉันจะมาหาพวกแกโดยไม่เตรียมตัวอะไรเลยเหรอถ้าฉันเป็นอะไรไปแล้วก็ความลับที่อยู่ในนี้มันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป หนึ่งในกลุ่มชายชุดดำที่คาดว่าจะเป็นหัวหน้าเอามือกดปืนของลูกสมุนก่อนตอบตกลงได้ถ้าพวกเราดูแล้วว่ามันเป็นของจริงได้ถ้าพวกเราดูแล้วว่ามันเป็นของจริงแกจะไม่ได้เห็นหน้าพวกเราอีกศิวกรโยนแฟลชไดรฟ์ให้กลุ่มชายชุดดำจึงสลายตัวทิ้งนักข่าวหนุ่มให้เดินกลับรถเมฆตามลำพังเมฆเห็นเพื่อนรักกลับมาอย่างปลอดภัยก็ถอนใจโล่งอก พวกมันไม่ได้สงสัยอะไรใช่ไหมฉันละกลัวพวกมันรู้ทันแล้วจัดการแกจริงๆแกเช็คสัญญาณหรือยังที่แท้ศิวกรมีแผนจะจับตัวการแท้จริงให้ได้ด้วยการให้เมฆติดเครื่องส่งสัญญาณไว้กับแฟลชไดรฟ์ จี พี เอส ที่ฉันแอบใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นั้นมีรัศมี สี่สิบ กิโลถ้ามันไปหยุดที่ไหนเราก็รู้ว่าใครเป็นคนที่สั่งการพวกมัน ศิวกรกลับบ้านกลางดึกและตื่นเช้าไปใส่บาตรให้ศิวัตรน้องชายฝาแฝดที่วัดดาวประดับหลับลึกไม่รู้เรื่องเมื่อตื่นมาได้ยินจากสีดาว่าศิวัตรไปทำบุญที่วัดก็อดประหลาดใจไม่ได้สีดาเกือบหลุดปากเรื่องศิวกรทำบุญให้ศิวัตรโชคดีแก้คำพูดทันและศิวกรก็กลับมาสวมรอยเป็นศิวัตรพอดีศิวกรเห็นดาวประดับช่วยแม่เขาซักผ้าก็แกล้งทำท่าเหมือนไม่เชื่ออย่างคุณเนี่ยนะจะซักผ้าเป็นดาวประดับถูกยั่วก็ของขึ้นสวนเสียงเขียวทำไมอยู่อเมริกาฉันก็ซักผ้าเองนายต่างหากไม่คิดว่าจะทำบุญใส่บาตรเป็นกับเขาด้วย ก็ทำบุญไว้เยอะๆเวรกรรมมันจะได้เลิกรังควานสักทีไง ฉันว่านายน่าจะทำบุญเพื่อให้ดวงชะตาเห็นธรรมะนะจะได้เห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพูดจบก็สะบัดหน้าหนีเดินเข้าบ้านศิวกรกลั้นยิ้มแทบแย่รั้งไว้พร้อมยื่นถุงของใส่ที่เพิ่งซื้อมาดาวประดับคว้าถุงมาดูแล้วชอบใจกระนั้นก็ยังฟอร์มจัดฉันไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรของนายไม่ต้องมาทำดีกับฉันหรอก ผมไม่ได้จะทำดีแต่กลัวว่าปากคุณจะเหม็นถ้าคุณไม่ได้แปรงฟันไปออฟฟิศน่ะเมื่อคืนคุณไม่ได้แปรงฟันไม่ใช่หรอ จบคำก็หัวเราะ ดาวประดับอายมากหมุนตัวกลับห้องทันที ทิ้งศิวกรให้มองตามขำๆ สีดาเฝ้ามองอาการของลูกชายกับหญิงสาวที่ตนถูกชะตาแล้วยิ้มอย่างมีความหวัง แกล้งพูดแหย่ หนูดาวก็น่ารักเหมือนกันนะ คำกระเซ้าของแม่ทำให้ศิวกรหน้าแดง เขินแต่เฉยไฉกลบเกลื่อน อย่างนี้น่ะเหรอน่ารัก สงสัยผมคงต้องพาแม่ไปตัดแว่นแล้วล่ะ ศิวกรปัดความหวั่นไหวในหัวใจทิ้ง พยายามบอกตนเองว่าไม่คิดอะไรกับดาวประดับ แต่พลันก็ได้หัวใจหล่นวูบเมื่อได้ยินเสียงกรีดของเธอดังมาจากห้องนอนของศิวัตร เพราะความอยากรู้แท้ๆทำให้ดาวประดับแอบเข้าไปสำรวจห้องนอนอีกห้อง โดยไม่รู้เลยว่าห้องนั้นคือห้องของศิวัตรตัวจริงที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ศิวกรถอนใจโล่งอกเมื่อเห็นว่าดาวประดับไม่เป็นอันตรายและยังไม่รู้ความลับเรื่องศิวัตรก่อนเปลี่ยนเป็นขำอึดใจต่อมาเมื่อเธอบอกว่าส่งเสียงร้องตกใจเพราะรู้สึกเหมือนโดนแมงมุมเกาะขาดาวประดับไม่ติดใจเรื่องห้องนอนอีกห้องในบ้านศิวกรเพราะเขาบอกว่าเป็นห้องทำงานส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้นานแล้วเลยมีฝุ่นจับและทรุดโทรมรีบแต่งตัวออกจากบ้านเขาไปทำงานที่ออฟฟิศเขมวัฒน์ชจิตาเห็นหน้าเพื่อนรักก็อดเมาไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องเมธินีที่ทำตัวไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่คุณช่อพักร้อนคุณเมแกแต่งตัวพร้อมออกเรือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ทันขาดคำเมธินีก็โผล่มาทักทายดาวประดับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มสวัสดีจ้าหลานดาวอาเมจะไปไหนล่ะคะช้อปปิ้งนะแต่อาไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่นะอาเป็นเลขาในเมื่อคนสั่งงานไม่อยู่แล้วจะให้อาทำอะไรเมธานีรีบออกตัวก่อนอ้าปากค้างเมื่อเห็นช่อแพรมาทำงาน อุ๊ยคุณช่อมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวสนุกไหมคะ เลขาสาวยิ้มประจบแก้เก้อช่อแพรรู้ทันแต่ไม่สนหันหาหลานสาวไปอยู่ที่ไหนล่ะดาวประดับชะงักก่อนสวนถามเสียงเรียบน้าช่อถามเพราะเป็นห่วงหรือถามเพราะอยากจะสะใจล่ะคะเอาเป็นว่าฉันถามไปตามมารยาทก็แล้วกันเพราะฉันไม่ได้รู้สึกอยากได้คำตอบอะไรจากเธอพูดจบก็เรียกเมธินีไปที่ห้องชัชชิตามองตามด้วยความสงสัยรีบถามเพื่อนรักดาวที่คุณช่อถามแกว่าไปอยู่ที่ไหนมันหมายความว่ายังไงดาวประดับถอนใจหนักหน่วงก่อนเล่าเรื่องเมื่อคืนที่มีปากเสียงกับช่อแพรและปานนท์ชัชชิตาสงสารเพื่อนมากเสนอให้มาอยู่ด้วยที่บ้านแต่ดาวประดับก็ปฏิเสธแล้วแกจะเอายังไงต่อไป ฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีกศิวกรไม่ได้คิดเรื่องดาวประดับอีกมัวอึ้งเมื่อรู้จากเมฆว่าสัญญาณติดตามที่ติดบนแฟลชไดรฟ์อยู่ที่ห้องทำงานส่วนตัวของช่อแพรที่ออฟฟิศเขมวัฒน์กรุ๊ป ช่อแพรไม่รู้เรื่องแฟลชไดรฟ์วุ่นวารับมือข่าววางเพลิงบ้านชาวบ้านแถวโรงไฟฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดโทรหาผู้บริหารสาวโดยตรงเพื่อขอให้ช่วยแก้ปัญหา ช่อแพรรับปากทั้งที่หนักใจ เพราะคิดว่าปัญหานี้เรื้อรังกว่าที่คิด พวกชาวบ้านผู้เสียหายรวมตัวกันประท้วงโดยมีกำนันเป็นผู้นำ ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องมาช่วยไกล่เกลี่ย ระหว่างรอให้ทางเขมวัฒน์กรุ๊ปส่งคนมาเคลียร์ ทุกคนใจเย็นๆ ผมในฐานะผู้ว่าขอยืนยันว่าเรื่องไฟไหม้บ้านพี่น้องที่เกิดขึ้น เราต้องหาสาเหตุแท้จริงให้ได้ กำนันเห็นชาวบ้านลุกฮือก็ลอบยิ้มร้ายใส่ไฟพวกเขมวัฒน์กรุ๊ป ถ้าอย่างนั้นผมในฐานะที่เป็นกำนันบ้านดอนหินกาบ ก็บอกได้เลยว่าไฟไหม้เมื่อคืนต้องเป็นฝีมือของพวกไอ้เขมวัฒน์แน่นอน จริงไหมพวกเรา กำนันอย่าพูดอย่างนี้นะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ข้อเท็จจริง กำนันพูดอย่างนี้ระวังเขมวัฒน์เขาฟ้องเอาได้นะ จะฟ้องก็ฟ้องเลย ผมพูดเรื่องจริง พวกเขมวัฒน์คงไม่อยากเสียเงินให้พวกเราหลายต่อ เลยเลือกให้พวกเราออกไปจากดอนหินกาบด้วยวิธีนี้ไง จบคำกำนันพวกชาวบ้านก็ส่งเสียงสนับสนุน กำนันได้ทีปลุกระดม พวกเราจะไม่ไปไหนจนกว่าเราจะได้คำตอบจากเขมวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนักใจมาก รีบโทรรายงานสถานการณ์ให้ช่อแพรรับรู้ พร้อมย้ำให้ส่งตัวแทนมาเจรจากับพวกชาวบ้านเร็วที่สุด ไม่รู้เลยว่าลับหลังเขา กำนันก็หลบไปคุยกับนพดล อดีตผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเขมวัฒน์กรุ๊ป ตัวการปลุกปั่นตัวจริง เพราะแค้นที่ถูกช่อแพรไล่ออก นพดลจ้างกำนันให้ลอบวางเพลิงและยุแยงพวกชาวบ้าน แล้ววันนี้ผลงานของอีกฝ่ายก็ทำให้เขาพอใจ กำนันนับเงินปึกใหญ่ด้วยท่าทางตื่นเต้น พลันก็นิ้วหน้าเมื่อเห็นว่ามีจำนวนแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งล่ะ ก็หลังจากที่นางช่อแพรมันตายไง แล้วคุณแน่ใจเหรอว่าเธอจะมา เจ้าของบริษัทอย่างนั้นจะยอมมาเองเหรอ ไม่เห็นยาก ถ้าไม่มาก็เผาอีก แล้วก็บอกว่าเป็นฝีมือพวกมัน เผาจนกว่านางช่อแพรมันจะมา กำนันเสียยิ้ม เก็บเงินเข้ากระเป๋า แล้วรับปากเสียงเหี้ยม ไม่ต้องห่วง ถ้าเธอมาจริงๆแล้วก็ เธอไม่มีทางได้กลับไปแน่ ศิวกรวุ่นวายคิดหาทางเข้าค้นห้องช่อแพรเพื่อพิสูจน์ว่าเธอคือผู้อยู่เบื้องหลังการตายของศิวัฒน์น้องชายฝาแฝด ไม่ทันคิดเลยว่ากลับบ้านมาจะเจอเซอร์ไพรส์คือดาวประดับกำลังทำข้าวเย็นให้ สีดาปลื้มดาวประดับมากและแอบหวังว่าลูกชายคนโตจะจีบ ศิวกรได้แต่ทำหน้าปูเลี่ยนเพราะดันเผลอชมฝีมือทำอาหารของดาวประดับ อย่างออกนอกหน้า ดาวประดับรู้ทันว่าเขาเขิน แต่ไม่คิดแหย่สีดา เห็นดังนั้นก็ถือโอกาสสัมภาษณ์ ใครสอนทำกับข้าวเหรอ ก็ลองทำค่ะ ตอนอยู่บอสตันไม่ค่อยมีร้านอาหารไทย ถ้าอยากกินต้องทำเอง ทำไมเหรอคะ กินไม่ได้เหรอคะ สีดาส่ายหน้ายิ้มกว้างชื่นชมจากใจจริง ใครบอกล่ะ เนี่ยป้ายังไม่ได้กินนะ แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อย แล้วอย่างเจ้าวัดเนี่ย ก็เคยชมใครที่ไหน ถ้าไม่อร่อยจริงๆไม่มีชมหรอกศิวกรอายมากโพร่งเสียงดังใส่แม่เพื่อกลบเกลื่อนพอเลยแม่ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละดาวประดับไม่ได้ถือสานึกขำด้วยซ้ำที่เขาทำท่าเหมือนเด็กๆศิวกรอยากรู้บางอย่างแต่ไม่ทันอ้าปากเมฆก็โทรบอกเรื่องปัญหาที่โรงไฟฟ้าเสียก่อน ไอ้กรแกได้ข่าวเรื่องที่ดอนหินกาบหรือยังได้ยินแล้วเห็นบอกว่ามีมือมืดเผาบ้านชาวบ้านเป็นสิบหลังเออดิฉันว่าเนี่ยเป็นโอกาสของเราที่จะได้รู้ว่าคุณช่อคือฆาตกรที่ฆ่าไอ้วัดหรือเปล่า ศิวกรฟังแล้วนิ้วหน้าเมฆรีบบอกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพรุ่งนี้แกจะมีโอกาสได้เข้าไปในห้องคุณช่อเพราะฉันได้ข่าวว่าพรุ่งนี้คุณช่อจะไปที่ดอนหินกาบไปคุยกับชาวบ้านด้วยตนเองดาวประดับไม่ได้ค้างบ้านศิวกรคืนนั้นหลังมือค่ำเธอก็ผลักไปพักที่อื่นโดยอ้างกับสีดาว่ามีงานสำคัญช่วงเช้าศิวกรก็ไม่ได้ติดใจมัววุ่นเตรียมตัวไปรื้อห้องของช่อแพรวันรุ่งขึ้น